สาธารณสุขค่อนข้างเยอะมาก และลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะ ผมก็ไปกราบ รังสีรักษาอันดามันที่ภูเก็ตนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณพวกเราทุกคน
โสภณสุวรรณรัตน์ครับมาถึงประธานมูลนิธิน้องเกล้าโรงพยาบาลวชิระภู
เพราะเราจะมีก้าวที่ต้องเดินต่อไป เพื่อให้อาคารรังสีรักษาของเรานี้ บังเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
ทุกท่านนะครับ ก็ต้องบอกว่า จากวันแรกถึงวันนี้ที่บอกว่าเราจะเริ่มวิ่งจนกระทั่งถึงวันที่แถลงข่าวปิดเฉพาะงานวิ่งนะครับ ก็เป็นที่ชื่นใจแล้วครับว่าก้าวแรกที่เราเริ่มปักหมุด เรื่องของอาคารรังสีรักษาในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็มีความคืบหน้าอย่างชัดเจน แล้วก็ การให้ความช่วยเหลือของ ชาวภูเก็ตต่อโครงการนี้เนี่ยก็อย่างเต็มที่จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราบอกว่า สองร้อย ล้านที่จะสร้าง ก็ต้องสร้างอาคารให้เสร็จภายในปี หกเก้า หรือ ไม่ได้ว่าเดสุดเนี่ยคือ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ต้องเขียนแบบให้เสร็จภายในไม่เกินปลายปีนี้
มีพวกท่านทุกๆคนอยู่ร่วมในการมอบเงินก้อนแรกให้กับโรงพยาบาลวชิระไปด้วยกัน เรียนอย่างนี้นะคะว่าโครงการนี้เราเริ่มตั้งแต่มกราคมต้นปี เรื่อยๆมาจนกระทั่งการวิ่งมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้ที่ลงสมัครในการวิ่งสามระยะถึง สามพัน เป็นเกียรติมอบเงินร่วมกันนะคะ สิบสองล้านหนึ่งแสนบาท ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอเรียนเชิญครับด้านบนเวทีเลยนะครับ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ ช่วยกันต่อเทียนให้เข้าใจกัน ขอบพระคุณมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับมอบให้กับ อ่ะคุณโบกี้ผมยกไมโครโฟนให้คุณนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ
คือ สิบแปดนาฬิกาเชิญพี่น้องสื่อมวลชนไปด้วย มีแค่วันนี้วันเดียวเราไม่มีแล้วนะครับ ในชุดการแสดงจะเป็นคน บูนั่นเองเองกองพระบูของพนัสนิคม
นะ
สนุกตื่นเต้นเร้าใจไม่เหมือนที่อื่นวันนี้
ครับอาคารรังสีรักษาที่จะสร้างที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็จะเป็นอาคารรังสีรักษารักษาคนมะเร็งที่ป่วยแล้วจำเป็นต้องฉายแสง ปัจจุบันเนี่ยคนภูเก็ต เวลาเป็นมะเร็งเนี่ยเราจำเป็นต้องฉายแสงเนี่ยต้องไปฉายแสงรักษาที่ใกล้ที่สุดก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าไกลออกไปหน่อยก็นครศรีธรรมราชหรือสงขลานครินทร์นะครับ ปัญหาคนไข้เนี่ยไม่ได้ไปแค่คนเดียวเวลาเราป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเวลาไปฉายแสงเนี่ยต้องมีญาติพาไปส่วนใหญ่ก็คือครอบครัวเนี่ยต้องไป ไปแล้วเนี่ยไม่ได้ฉายครั้งเดียวต้องฉายเป็นเป็นซีรีส์นะครับอาจจะเป็นห้าครั้งสิบครั้งก็ต้องไปค้างแล้วก็มีความลำบากในการเดินทาง บางคนเนี่ยมีปัญหาว่าไม่สามารถเดินทางได้ก็ปฏิเสธว่าไม่ไปรักษา ไม่ฉายแสงและแล้วก็ยอมที่จะเสียชีวิตโดยมะเร็งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่พวกเราคนภูเก็ตจะช่วยกันทำบุญนะครับ ว่าเราสร้างศูนย์รังสีรักษาที่ภูเก็ตเอง คนภูเก็ต คนพังงา คนกระบี่เนี่ยสามารถมารักษาที่เราได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงสุราษฎร์ธานี ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงการรักษาได้ดีมากขึ้นนะครับ โอกาสที่จะรักษามะเร็งให้หายก็ได้มากขึ้น แล้วครอบครัวก็ไม่ลำบากในการที่ต้องเดินทางไปมา ก็จะทำให้ภูเก็ตเนี่ยสามารถดูแลคนที่เป็นมะเร็งในภูเก็ตได้ปีละพันกว่าคนเนี่ยนะครับได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมีศูนย์มะเร็งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต โดยที่ที่ดินเนี่ยเป็นที่บริจาคของเอกชนท่านหนึ่งนะครับ ผู้ใจดี แล้วเราก็จะสร้างศูนย์มะเร็งเนี่ยโดยเงินบริจาคขึ้นมาภายในสองปีนี้ครับ แล้วก็จะบรรจุเครื่องมือหรือเครื่องฉายแสงที่มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเข้าไป ก็จะทำการรักษาคนไข้มะเร็งได้ภายใน สองถึงสาม ปีนี้ครับ ท่านผู้ที่จะบริจาคนะครับ ก็สามารถบริจาคได้ สองสาม ทางครับหนึ่งก็คือบริจาคที่มูลนิธิน้อมเกล้าซึ่งจะรณรงค์เรื่องรับบริจาคเข้ามูลนิธินะครับ แล้วก็นำเงินส่วนนี้ไปให้กับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตในการที่จะสร้างศูนย์มะเร็งนะครับหรือสองเข้าบริจาคเข้าที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโดยตรงก็จะมีกองทุนที่เรียกว่า บัญชีบริจาคเพื่อสร้างอาคารรังสีรักษาเนี่ยนะครับเพื่อรักษาผู้ป่วยมะเร็งก็สามารถบริจาคได้ ซึ่งใบเสร็จเนี่ยสามารถไปใช้หักภาษีได้สองเท่าของเงินบริจาคครับที่สามก็คือเราจะมี คิว อาร์ Code ที่สามารถที่จะบริจาคได้ดูที่หน้าเว็บไซต์ของทั้งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตหรือหน้าเว็บไซต์ของมูลนิธิน้อมเกล้าก็ได้